สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้ wongautocar จะมาแนะนำระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะ แล้วก็ระบบ Driver Assistant Professional นะครับผมที่เขามีมาให้ในรถยนต์ BMW iX3 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตัวรถจะทำงานยังไงนะ ไปรับชมกันได้เลย มาเรามาทดสอบกันดูนะครับผม กดปุ่มเดียวเลยคือปุ่มนี้นะ มันจะทำงานทั้ง 2 ระบบนะ กดปึ้ง เพื่อนๆเห็นไหมครับ ในหน้าจอ ทั้งสีเขียวขึ้นที่เป็นรูปรถแล้วก็เป็นรูปไมล์แล้วก็เป็นรูปพวงมาลัยนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวคือตัวระบบเนี่ยเขาจะทำงานเต็มที่ นะครับผม และเพื่อนๆเห็นในหน้าจอไหม ตอนนี้เห็นที่พวงมาลัยไหมมันมีสีเหลืองขึ้นนะครับผมเป็นไฟเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้ก็คือจะแจ้งเตือนต่อเมื่ออ่านเส้นถนนไม่ชัดเจน ถนนมีความผิดปกติ หรือว่า รถคันข้างหน้าเนี่ยไปไกลแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมเขาจะขึ้น ตรงพวงมาลัยสีเหลืองเนี่ยให้ เราว่ามันเป็นการแจ้งเตือนอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เขาพยายามให้เราจับพวงมาลัยเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเติมคันเร่งให้เขาใช่ไหมครับ ตัวในหน้าจอที่เป็น รูปรถแล้วก็เรือนไมล์เนี่ยมันจะเป็นสีเทา แต่ถ้าเราปล่อยออกมันก็จะกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ มันเป็นการปลดล็อกความเร็วที่เราล็อกไว้ชั่วขณะนั่นเอง ตอนนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีการชะลอ มีเบรก มีการเคลื่อนตัวให้เราเหมือนกันกับคนขับขี่นะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่า ตอนนี้ในหน้าจอนะครับ เขาก็จะแสดงผลหมดเลยนะ ทั้งเลนซ้าย เลนขวา นี่เห็นปะ ถนนมันแปลกๆ เขาก็ขึ้นเตือนให้เรานะครับ ให้เรามีทั้งเสียงที่เตือน แล้วก็มีทั้งไฟ LED ที่เตือน มันดีมากๆเลยนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะ มัวแต่ไปมองจอตรงนั้นนะครับผมว่าเฮ้ยระบบทำงานหรือเปล่า ระบบมีปัญหาพวงมาลัยเซตได้ไหม หรือว่ามันทำงานให้เราอยู่ไหมนะครับผมตัวนี้เขาก็จะทำงานให้เราแจ้งเตือนให้เราเป็นไฟสีเหลืองเนาะ แต่ถ้า เมื่อไหร่เราลืมจับพวงมาลัยหรือว่าเราละสายตานะครับ ตัวการแจ้งเตือนเนี่ยเขาก็จะมาแจ้งเตือนให้เรา ตรงนี้นะครับ การแจ้งเตือนสีเหลืองเนี่ยมันจะไม่ได้ทำงานเสมอไปนะ ถ้าสมมติว่าเราขับทางยาวๆเส้นปกติหรืออะไรอย่างเงี้ย โดยที่เรายังมองถนนอยู่นะครับ ตัวระบบเนี่ยเขาก็จะ ไม่แจ้งเตือนให้เรา ทันทีทันใดเหมือนแบบตอนนี้นะครับผม เพราะว่าในเมืองเนี่ยเส้นถนนเอ่ยรถเอ่ย การเชื่อมต่อของถนนเอ่ยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ปกติครับ มันเลยเตือนแบบนี้เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ การแจ้งเตือนเนี่ย มันจะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเขาจะปลดการทำงานหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองปล่อยก่อน ดูซิว่าเขาจะ ขึ้นเตือนสีแดงยังไงนะครับ อันนี้เรายังมองตรงมาอยู่เนาะเรายังไม่ละสายตา นี่เขาแจ้งเตือนนะครับ ให้เราจับพวงมาลัยเนาะ เพราะว่าด้วยสภาวะแวดล้อมนะครับ มันค่อนข้างอันตรายนะครับ พวงมาลัยก็ยังประคองให้เราอยู่เนาะ วิ่งอยู่ในเส้นเลนนะครับ เห็นป่ะสีแดง ให้เราจับพวงมาลัยนะ นี่ พอเราไม่จับพวงมาลัยปุ๊บ เบรก <laughs> การแจ้งเตือนเมื่อกี้ 2-3 ครั้งใช่ไหมครับ พอเราไม่จับปุ๊บ เขาเบรกให้เราทันทีเลยอะแบบเพื่อนที่เพื่อนๆเห็นนะ แล้วก็ขึ้น ตัวเครื่องหมายตกใจนะครับผม แล้วก็ การทำงานทั้ง2ตัวเนี่ย มันจะถูกปลดล็อก เพราะว่าด้วยเรื่องความปลอดภัยแหละครับ เขาเลยปลดการทำงานทั้ง2ตัวทิ้งนะครับผม แต่ถ้าผมให้เดานะ อาจจะเบรกให้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะ ถ้าเพื่อนๆแบบเหมือนคล้ายๆว่าไม่ได้จับพวงมาลัยนานนะครับผมละทิ้งการบังคับพวงมาลัยนานนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยโหมดมันก็ยัง standby อยู่นะ มันเป็นสีเทาเห็นไหมครับ ให้เรามากดคำว่า resume ปึ้ง นี่ก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมเนาะ ระยะห่างถ้าเพื่อนๆมองใน Head Up Display นะครับผม ตอนนี้มันขึ้น 3 ขีดนะ ใน Head Up Display เนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเป็นรูปรถคันข้างหน้า เป็นพวงมาลัยสีเขียว แล้วก็มีล็อกเลนใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีบอกอยู่ตำแหน่งว่า ตอนนี้เนี่ยเราเซตตำแหน่งไว้ที่เท่าไหร่ เราก็คือเซตไว้ที่ตำแหน่ง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่เห็นไหมในหน้าจอเขาก็จะขึ้นรูปรถเลยว่าตัวรถ เป็นอย่างไรนะครับ เขาก็เห็นไหมเคลื่อนไปอย่างคันข้างหน้าได้อย่างง่ายดายนะครับผม อ่านออกหมดเลยนะมอไซค์รถบรรทุกรถเก๋ง <laughs> คือถ้าเป็นแบบพวกรถตู้ทึบอะครับเขาก็จะ เหมือนคล้ายๆว่า อ่านเลยเป็นรถบรรทุกนะครับ แต่ถ้าว่าตอนนี้ผมไม่ได้แตะเบรกนะ แต่ถ้าว่าการที่เราใช้ตัว ล็อกเลนเนี่ยหรือว่าล็อกคันข้างหน้าตอนนี้เพื่อนๆเห็นไหมเขามีจุดเส้นประนะครับผมที่เป็นกรอบล็อกกับรถคันข้างหน้าอยู่นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราวิ่งไปในถนนที่มันไม่ได้มีเส้นจราจรที่ชัดเจนเนี่ยหรือเส้นถนนที่ชัดเจนนะครับเขาจะเกาะคันข้างหน้าโดยการขับไปตามคันข้างหน้า เดี๋ยวนะรถมันจะปาดเข้ามา ดูสิจะเบรกหรือเปล่า เบรกให้เรานะครับ เห็นไหมปาดมาแบบกระชั้นชิดมากๆเลย <laughs> เพื่อนๆเห็นไหม เขาก็เบรกให้เรานะครับผมคือเขาคันข้างหน้าเนี่ยมันมีสเปซระยะห่างที่เราเซตไว้3ใช่ไหมครับ เขาก็ไม่ได้เคลื่อนไปทันทีนะเขาก็แบบเหมือนคล้ายๆอ่านเฮ้ยมันมีรถเข้ามาใกล้เรานี่อย่างนี้นะครับเขาก็ชะลอให้เราจนถึงเบรกแบบเมื่อกี้ เอาสิค่อนข้างฉลาดในระดับหนึ่งเลยนะ การทำงานเขาก็จะ กล้องด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวเซนเซอร์ด้านล่างที่ตรงกระจังหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็ทำงานคู่กันกับ blind spot แล้วก็ตัวเซนเซอร์รอบคันด้วยนะครับผมนี่เขาก็จะอ่านแล้วก็ทำงานไปพร้อมๆกันแบบนี้แหละ อ่ะฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูในจอเรือนไมล์ใช่ไหมครับ เขาจะไม่ได้ขึ้นว่าเป็นเส้นชัดเจนเหมือนกับ Heads Up Display นะว่าตอนนี้ห่างกี่เส้นอะไรประมาณนั้นนะครับ เราลองกดดู อ่ะ เดี๋ยวผมลองลบก่อน ปึ้ง เห็นไหม อ่ะ ถ้าเรากดอย่างเนี้ยมันจะขึ้นเป็นเส้น บอก นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยไปปุ๊บเส้นมันจะหายไปแล้วก็ไม่ได้บอกระยะห่างเหมือนกันกับใน Head Up Display นะ การปรับระยะห่างสามารถปรับได้ทั้งหมด 4 ระยะห่างแบบนี้นะครับผม โอเค แล้วก็เราลองปรับความเร็วดู สมมุติว่าเราปรับ ดันดันค่อยๆปุ๊บ มันจะเพิ่มทีละ1เห็นไหมครับ เป็น 51 แล้ว เราลอง ปรับให้มันเป็นเข้าล็อก ปุ๊บ นี่เป็น 60 มันจะเป็นการเพิ่มทีละ 10 เนาะเราลองดันลงเบาๆปุ๊บ เนี่ย59 ลองดันลงเยอะปุ๊บ เป็น 50 เห็นไหมมันจะมี เขี้ยวของเขาอยู่นะครับผมเป็นการปรับนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราข้ามไปไกลเลย บางคนนะครับผมอาจจะไม่ชินกับตัว ที่เป็นล็อกเลนนะ อันนี้ต้องบอกก่อน การล็อกเลนของเขาเนี่ย ถ้าสมมุติว่า เส้นถนนมันไม่ชัด เขาจะอิงกับรถคันข้างหน้าครับ แล้วพวงมาลัยเนี่ยจะ control ไปตามรถคันข้างหน้า โดยการแบบเหมือนคล้ายวิ่งลายเดียวกันกับ รถคันข้างหน้านั่นเองนะครับผม ข้อเสียมีครับ คือ ถ้าสมมติว่ารถคันข้างหน้าวิ่งไปทับเส้นเลน แล้วตัวรถเนี่ยดันอ่านเจอเส้นเลนนะครับ เขาจะหักพวงมาลัยกลับเข้ามายังเลนของเราทันที อันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะตกใจได้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าตัวรถเนี่ยดันตรงมาแล้วอยู่ดีเขาหักหลบ แล้วก็ มีรถคันข้างหน้าจอดอยู่นะครับ ผมเคยลอง มันมีการหักเลี้ยวออกให้เรานะครับ แต่บางครั้งก็ไม่หักเลี้ยวให้เรา อันนี้เพื่อนๆต้องระวังนะ โหมดการล็อกเลนเนี่ยผมจะของ BMW นะครับ ผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้ในสภาวะที่เป็นรถติดมากๆแบบนี้นะครับผมหรือทางที่มีเส้นที่ชัดเจน หรือว่าการขับรถแบบทางไกลๆนะครับ ที่เพื่อนๆแบบไม่อยากเมื่อยล้ากับการจับพวงมาลัยอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ อันนั้นอาจจะเหมาะกว่านะครับ ตัว เขาจะคำนวณให้เรา อย่างปลอดภัย อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่เห็นไหมรถเข้ามา ปุ๊บ นี่เขาก็ชะลอให้เราเหมือนแบบเราใช้คันเร่งเราใช้เบรกอะไรประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นในจอเนาะเขาก็จะอ่านทั้ง3เลนเลยนะครับผม แล้วก็ การปิด ฟังก์ชัน สมมุติว่าเพื่อนๆอยาก cancel ชั่วคราวหรือว่าข้างหน้ามันมีอะไรใช่ไหมครับ ก็ให้เรานี่เห็นปะ <laughs> หักหลบให้เราเฉย โอเคมอไซค์มันเข้ามาใกล้นะครับตัวรถเนี่ยก็เลยหักออกให้เรา ก็ ถ้าเราอยากปิดฟังก์ชันชั่วคราวนะครับผมให้เราแตะเบรกหรือกดคำว่า RES ที่มันมีคำว่า cancel ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมกดให้ดูปึ้งเห็นไหมกลายเป็นสีเทาแล้วนะครับแล้วเราก็มาใช้คันเร่งเอา นะครับผมหรือว่าจะแตะเบรกก็ได้เนาะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นการรีซูมปึ้งเห็นไหมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะปิดเฉพาะระบบตัว ล็อกเลนล่ะ อันนี้อันตรายนิดนึงนะครับผมเลยเบรกก่อน ถ้าเพื่อนๆอยากปิด อุ้ยแป๊บนึงนะครับแฟนโทรมาถ้าเพื่อนๆอยากให้ ปลดเฉพาะตัวล็อกเลนนะครับที่เป็นรูปพวงมาลัยนะให้เพื่อนกดคำว่าโหมดครับ ปึ้งเห็นไหมหายไปแล้วมันก็จะเหลือแค่การใช้ระบบ Adaptive นี่แบบนี้ไปนะครับ ใช้งานง่ายครับคือถ้าคนเคยใช้ ตัวของ 530e ที่เป็น M Sport นะครับที่เขามี Adaptive มาให้เนี่ยก็ใช้แค่อันนี้ก็พอไม่ต้องใช้ล็อกเลนนะแต่ผมลองแล้วค่อนข้างประทับใจกับตัวล็อกเลนของเขานะครับผมถึงแม้ว่าเนี่ยเวลาเราไป ขับทับเส้นเลนนะครับเขาจะหักพวงมาลัยให้เราทันที <laughs> บางคนอาจจะตกใจนะครับเพราะว่าถนนในกรุงเทพเนี่ย บางจุดนะครับมันเป็นเส้นที่มาบรรจบกันนะครับผมเส้นเดี๋ยวแป๊บนึงเส้นก็หายเดี๋ยวแป๊บนึงเส้นก็มี ตัวนี้เนี่ย ตัวรถมันอาจจะแบบงงอ่ะ ไม่เคยพบไม่เคยเจอแบบนี้นะครับผม เนี่ย การทำงานเป็นไงบ้างครับ ก็ stop and go ได้ดีนะ เคลื่อนไป กับคันข้างหน้าได้อย่างดีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าเขาจะทำงานให้เรา ช้าหรือเร็วนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ 530e ที่ผมรีวิวตัว Adaptive ไปแล้วเนี่ย เขาคล้อยตามกับคันข้างหน้าได้เร็วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราตั้งไว้1ใช่ไหมครับถ้าในเมืองนะครับผมจะแนะนำว่าตั้งสัก2หรือ3นะ1มันใกล้เกินไปนะครับผม นี่เห็นปะเข้ามา แบบนี้ตัว ไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วย <laughs> ตัวรถเขาก็อ่านเจอนะครับถึงแม้ว่าเป็นระยะที่กระชั้นชิดนะ เดี๋ยวเราเพิ่มระยะหน่อย ฮะ เวลาขึ้นสะพานส่วนใหญ่จะ อ่านไม่เจอนะครับเราก็ จับเขาบ้างเล็กน้อยนะครับ ช่วยประคองแต่เมื่อกี้อ่านเจอนะ เอาสิเพราะว่าเขาเกาะคันข้างหน้านั่นเอง ฮะ แจ้งเตือนแหละ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีหนึ่งว่าตัวรถเนี่ยจะตัดการทำงานหรือเปล่านะครับ รอให้เขาแจ้งเตือนสีแดงก่อน เห็นไหมแจ้งเตือนสีแดง1ครั้ง แจ้งเตือนครั้งที่2โอ้โห เปิดไฟฉุกเฉินได้ด้วย <laughs> เมื่อกี้คือแบบเบรกจนหยุดเลยนะ แล้วขึ้นเครื่องหมายฉุกเฉินนะครับผม แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินให้เราด้วย ว้าว โห อันนี้คือปลอดภัยจริงๆเลยนะฮะ คือบางคนเนี่ยอาจจะใช้จนแบบ เพลินอะเพลินจนหลับนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ เขาเบรกให้เราจุด เมื่อกี้คือเบรกจึกเลย แล้วก็เราอาจจะต้องใส่เกียร์เพื่อ เคลื่อนตัวต่อไปได้นะ เพราะว่าตัวระบบเนี่ยคือ safety ให้เราสุดๆ เบรกจนถึงจุดหยุดนิ่ง ระบบปลด แล้วก็ขึ้นไฟฉุกเฉินให้เรา เอาสิ <laughs> โห อันนี้ยกนิ้วให้เลยนะฮะ โอเค เรากลับมาเปิดเหมือนเดิมเนาะ ปึ้ง โอ้ ถือว่า ชาญฉลาดมากครับ ตัวรถนะครับผมเขาไม่ได้ตัดการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เขาตัดทั้งหมดเลย โอ้ย เยี่ยมไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ให้ฟังก์ชันนี้มาแล้วเนี่ย ใช้แล้วค่อนข้างคุ้มครับผม ในหลาย ๆ อย่างในการขับขี่ในการที่ ระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ที่ให้มา การเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้อย่าง smooth นะครับ แล้วก็ตัว Driver Assistant Professional นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึง ขอโทษครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงกับตอนที่ เจอเส้นเลนแล้วงง หรือเวลาถ้าตัวรถ เกาะคันข้างหน้าโดยเส้นมันหายอยู่ดีเส้นมันเจอตัวรถเขาจะหักกลับเข้ามาอย่าง ถนนเส้นเดิมให้เราเนี่ย อันนั้นน่ะนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆอาจจะตกใจข้อนี้นิดเดียว แต่อย่างที่ผมบอกครับ ตัวระบบผมจะแนะนำเนี่ยคุณใช้ไปในรถติดๆแบบนี้เนี่ย แล้วก็ ใช้ไปในตอนที่ ออกต่างจังหวัดใช้ไปเลย มันทำงานเสถียรแน่นอนครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาจะ เลี้ยวโค้งตาม เส้นจราจรให้เรานะครับผม แต่ว่าการเลี้ยวโค้งของเขาเนี่ยเขาจะขึ้นเตือนให้เราอย่างที่ผมบอก ถ้ามีถนนหรือว่าเส้นถนนที่มันแปลกไปนะครับผมในความเร็วสัมพันธ์ณตอนนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องจับพวงมาลัยให้เขา เขาจะขึ้นเตือนเป็นสีเหลืองเนาะ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ ระบบทำงาน work มากๆครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะลองดูตอนที่ช่วงแบบติด จัดๆเลยนะแบบติดไฟแดงนะว่า เขาจะ follow ให้เราหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเข้าสู่ในโหมด Auto Hold ให้เรานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะตัดไปเนาะเพราะว่าตอนนี้รถมันค่อนข้างเคลื่อนตัวไปในระดับหนึ่งนะจะไม่ได้เบรกสนิทจนถึงขนาดนั้นนะฮะ เห็นไหมรถมันก็ยังมีการเคลื่อนตัวไปหน่อยๆนะครับผม ก็เลยอาจจะยังเดาไม่ได้ว่า จะต้องแตะคันเร่งหรือกดรีซูมหรือเปล่าให้ตัวรถเนี่ยมัน follow ไปกันกับคันหน้านะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เมื่อตัวรถจอดสนิทนะครับผม ทั้งที่อยู่ในระบบ Adaptive นะตัวรถ มันจะเข้าสู่โหมดเหมือนคล้ายๆว่า Auto Hold มันจะเป็นการ Standby ไว้อยู่เนาะเขาก็จะขึ้นเตือนว่า เคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้แล้วเพราะว่าตัวรถรุ่นนี้นะครับเขาจะมีระบบเตือนครับเมื่อคันข้างหน้าเคลื่อนตัวไปเขาจะมีเสียงเตือนว่าเอ้ยคันข้างหน้าไปแล้วนะติดๆให้เราคล้อยตามไปอะไรอย่างนั้นนะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคเดี๋ยวลองดูเบรกสนิท ปึ๊บ3 2 1ปึ๊บ ดูสิ จะไปให้เราหรือเปล่า อาจจะยังไม่ได้นานเท่ากันกับตอนที่ติดไฟแดงเนาะ เขาทำได้ดีนะถึงแม้ว่าขึ้นสะพานไปแล้วก็เปลี่ยนจากเส้นเลนมาเกาะรถคันข้างหน้านะครับ เนี่ย สบายสบายรถติดติด เห็นไหมเขาไม่ได้เตือนทันทีทันใดนะครับผมเพราะว่า รถด้านข้างกับความเร็วสัมพันธ์ณตอนนี้เนี่ยมันค่อยๆไปครับผมมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้รีบเตือนเป็นไฟสีส้มขึ้นมามากนักนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ตัดไปก่อนดีกว่า <laughs> เพราะว่าตรงนี้น่าจะติดอีกนานครับผมว่าถ้าสมมติว่าเกิด ทับเส้นเลนตอนที่เราเปิดตัวล็อกเลนไม่อยู่เนี่ย ตัวรถมันจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผมแล้วก็ตอนต่อติดไฟแดงเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคตอนนี้ก็ตัวรถนะครับผม จอดนิ่งนานในระดับหนึ่งแล้วนะ หลายวินาทีแล้วนะฮะเดี๋ยวดู นี่เห็นปะมีแจ้งเตือนว่ารถคันหน้าไปนะครับเราก็ต้องแตะ คันเร่งเพื่อไป นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะเบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นการทำให้คน นั่งเนี่ย ไม่เคลิ้มตามไปนะครับผมเพราะว่าถ้าสบายเกินไปเนี่ยไม่ได้มีเสียงอะไรแจ้งเตือนเขาก็จะ มันค่อนข้างอันตรายนะครับผมตรงนี้เขาก็เลย มีเสียงแจ้งเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนคล้อยตามไปนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่ได้เบรกสนิทนานขนาดนั้นนะ ถ้าไม่ได้เบรกสนิทนานขนาดนั้นเนี่ยเขาก็จะ stop and go ให้เราก็คือคล้อยตามไปยังคันข้างหน้าเราอย่างที่เราลองตรงเลียบทางด่วนเมื่อกี้นะครับถึงแม้ว่าจอดติด รถติดสักประมาณ10วิอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีก็เคลื่อนไปตัวรถเขาก็คอยตามไปให้เรานะครับผมแต่อย่างเงี้ย นิ่งสนิทเลยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูมันจะมีการแจ้งเตือนเกิดขึ้น ถ้ารถคันข้างหน้าไปเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นสัญลักษณ์ auto brake hold อะไรนะครับ <laughs> เนี่ยเราลองให้รู้เลยว่าเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ ถึงว่าการ stop and go ของเขาเนี่ยก็ ค่อนข้างนานมากๆเลยนะกว่าจะเข้าสู่ โหมดที่เป็นการแจ้งเตือนของคันข้างหน้าที่มันเคลื่อนตัวไปอะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราลองนับเลย เบรกสนิทยัง โอเคเดี๋ยวเราจับเวลาดีกว่า ปึ๊บ นาฬิกา โอเค จับเวลา กดเริ่มปึ้ง ดูซิว่ากี่วิ โหแต่ว่า stop and go ของเขานี่ค่อนข้างทำได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคล้อยตามกับคันข้างหน้าไปถึงแม้ว่าอาจจะจอดหยุดนิ่งสักระยะหนึ่งเนี่ย20กว่าวิแล้ว <laughs> มันก็ยังสามารถคล้อยตามคันข้างหน้าไปได้โดยที่แบบจอดรถจอดหยุดนิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ เนี่ยมันไม่ได้มีสัญลักษณ์หรือว่าไม่ได้มีบอกนะครับว่าเข้าสู่โหมดออโต้โฮนะครับไม่มีเลย สัญญาณของสัญลักษณ์สีเขียวแล้วก็การแจ้งเตือนของ Adaptive ก็ยังขึ้นอยู่เป็นสีเขียวเนาะ เนี่ยรถคันข้างหน้าไปแล้ว ดูสิ เป็นนาทีก็ยังแบบ <laughs> follow ให้เราอีกอ่ะเดี๋ยวโค้งดูนะฮะ ไม่ได้ครับเราต้องโค้งตามเอง เห็นไหมพอมันไม่เจอรถคันหน้านะครับมันจะเร่งความเร็วไปอย่างคันข้างหน้าเลยนะครับเราก็รีซูม ถ้าเป็นโค้งหรือเป็นแยกที่มันแบบเราต้องเลี้ยวครับผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆปลด ก่อนจะดีกว่าครับเพราะว่าอาจจะตกใจได้อย่างแบบเมื่อกี้นะครับผมมันจะเร่งไปยังความเร็วที่ เราเซตไว้อะก็คือ60นะครับ เกาะคันข้างหน้า เปิดไฟเลี้ยว นี่ เนี่ยเห็นป่ะพอมันเกาะคันข้างหน้ามันไหลตามไป <laughs> ขับในตอนกลางคืนนะครับตอนนี้ก็ อาจจะเจอเส้นบางหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าเส้นไม่ชัดนะครับผมมันก็เลยขึ้นสีเขียวช้าแบบเมื่อกี้นะครับ พอเราเปิดไฟเลี้ยวระบบ ตัวล็อกเลนก็อาจจะปลดการทำงานสักพักหนึ่งเป็นสีเทาเนาะ เนี่ยพอข้างหน้าเป็นโค้งใช่ไหมครับ ผมแนะนำว่าให้เหยียบเบรก เพื่อปลดการทำงาน นะฮะ แล้วก็เข้าโค้งปึ๊บ พอเป็นเส้นทางตรงจริงๆอ่ะค่อยใช้จะดีกว่านะครับ นะอันนี้โค้งใหญ่อีก องศาโค้งมันเยอะครับผม ลองเปิดดูก็ได้ เนี่ย เห็นปะมันตรึมคือแบบ มันไม่ทำงานนะฮะ นี่กลับมาเป็นเหมือนเดิม ปึ๊บ อือฮึ การทำงานก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะแล้วก็ตัว Driver Assistant Professional นะครับผมที่เรียกง่ายๆก็คือตัว Lock Lane นั่นแหละ การทำงานเขาการที่ ระบบเขาเซตมาให้นี่ผมค่อนข้างว้าวหลายจุดนะ เพื่อนๆก็เห็นได้แหละว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมว่า ใช้ได้ผลไหมลดอาการเมื่อยล้าของเราได้ไหมเพราะว่าพวกระบบพวกนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่ช่วยผู้ขับขี่ไม่ให้เมื่อยล้านั่นเองนะครับไม่ว่าจะขับทางไกลไม่ว่าจะเป็นการเจอรถติดๆนะครับระบบพวกนี้ช่วยเราได้เยอะนะครับแต่ว่าการใช้งานก็อาจจะต้องคอยระมัดระวังหรือว่าคอย standby เท้าไว้ที่เบรกอยู่ตลอดเวลานะ อันนี้เป็น trick เล็กๆที่ผมแนะนำนะครับผม โอเคยังไงวันนี้ wongautocar นะครับผมแล้วก็ BMW นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมีคลิปอื่นใหม่ๆเนี่ยเราก็จะพยายามทดลองทดสอบมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะยังไงวันนี้ wongautocar ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ